ก็ไม่รู้ไงไม่มีไม่ได้
นี่คือบ่อเลี้ยงจระเข้นะครับ
บอก
มั่นคงแน่นหนา เจ้าของเจ้าของบ่อจระเข้บอกว่าถ้าลงไปบ่อจระเข้แล้วถ้าเดินออกมาได้จะยกจระเข้ให้ฟรี <laughs> ใครจะลงไปล่ะครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ลงพื้นที่มาตรวจฟาร์ม จระเข้นะครับที่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ตอนนี้มาถึงที่ฟาร์มของ เกษตรกรนะครับก็คือพี่ประยูนนะครับท่านเลี้ยงจระเข้ไว้ประมาณแปดร้อยกว่าตัว นะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียนถูกต้องตาม กฎหมาย นะฮะแล้วก็ตอนนี้เรามาดู ตรวจสอบความมั่นคงหนาแน่นของอาคารที่เลี้ยงบ่อเลี้ยงนะครับ ก็ตอนนี้เพราะว่า มั่นคงดีแข็งแรงนะครับก็มั่นใจได้ว่าจระเข้เนี่ยจะจะไม่หลุดออก นอกที่เลี้ยงจากฟาร์มแน่นอนครับ
เดี๋ยวมากคนจีน เพราะนั้นที่ มัน เป็นเป็นเขยกันฝรั่งมันอยู่ที่วัดหลวงเขาก็ยังทำยาขายธรรมดาในบ้านประเทศเหรอ
นี่คือจระเข้นะครับที่ คุณลุงผู้ใหญ่เลี้ยงไว้ เพื่อจำหน่ายนะครับไม่ได้เปิดเป็นการท่องเที่ยว
มันจะกลับด้วย มันเอาไปเลย
นี่คือบ่อจระเข้ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ ประมงจังหวัดเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิจิตรลงพื้นที่ตรวจ
ไอ้งูปลางูอะไรเงี้ยนะ
ไอ้พวกอ่าใช่ครับผมแล้วก็มีงูเหลือมอีกตัวหนึ่งที่
งูเหลือมก็เป็นงูน้ำเหรอ
อ่างูเหลือมเนี้ยมาอยู่ที่พิจิตรสุโขทัยอุตรดิตถ์เนี่ยเขาจะมาขึ้นทบสองก็คือรวบรวม แล้วเอางูเนี่ยไปฟอก เฉพาะไอ้สิบห้าสิบสี่สิบห้าตัวดันมาเป็นงูน้ำ อ้วนอุดม
ทีมงานลงพื้นที่ตรวจบ่อจระเข้นะครับบ่อแห่งนี้กำแพงสูงท่วมหัวเลยถือว่าเป็นบ่อที่ได้รับมาตรฐาน
ไอ้งูปลางูอะไรเงี้ยนะ
ไอ้พวกอ่าใช่ครับผมแล้วก็มีงูเหลือมอีกตัวหนึ่งที่
งูเหลือมก็เป็นงูน้ำเหรอ
อ่างูเหลือมเนี้ยมาอยู่ที่พิจิตรสุโขทัยอุตรดิตถ์เนี่ยเขาจะมาขึ้นทบสองก็คือรวบรวม แล้วเอางูเนี่ย เฉพาะไอ้สิบห้าสิบสี่สิบห้าตัวดันมาเป็นงูน้ำ ไอ้หาไล่ตัว พอมาหลังๆนี่เริ่มออกมาหัน จระเข้หัน ตัวละพัน กัดกันฟันหลุด กำลังจะขึ้นงอกแล้วนั่นแหละ
ราคาเนื้อจระเข้ นี่คือเนื้อจระเข้นะครับ ถูกกว่าเนื้อหมู
ถูกกว่าโลละร้อยยี่สิบครับ
โลละร้อยยี่สิบ นี่คือเนื้อจระเข้แช่เย็น ขายอยู่ที่ถุงเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ร้อยยี่สิบบองตันสองร้อย
ร้อยยี่
ถุงละร้อยยี่สิบเนื้อ
โลหนึ่ง
เนื้อก็ร้อยยี่สิบ
เนื้อกะซี่โครง ถ้าบ้องตัน
ราคาเดิมอยู่ ตอนนี้เข้าไปเอาไม่ได้แล้วน้ำมันท่วมไปแล้ว เส้นละพันสองพันสาม
กระเป๋ากระเป๋าตังค์นี้ลูกเท่าไหร่เนี่ย
ลูกลาเท่าไหร่เปลี่ยนไปพันเก้าร้อย
เก้าร้อย
ไม่เกินพัน
ไม่เกิน
นะครับถูกแล้วนะฮะทำไมก่อนนี้ลูกหลายพันเลยเนี่ยหนังจระเข้เนี่ย
พันพันห้าเนี่ยขายลูกพัน
ตอนนี้ถูกมาเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในบ้านนะครับก็มีผลิตภัณฑ์จากหนังจระเข้จำหน่ายด้วย